สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้โห วันนี้ใครที่ ตื่นมาแต่เช้าเนี่ย ก็จะได้วิวแบบ อลังการแบบเนี้ย สวยงามสวยสุดๆนะครับ ที่นี่ ถ้ำเซ บั้งไฟสปป.ลาวนะครับ แต่ใครที่ตื่นสายกว่านี้เนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ เสียใจมากๆครับเสียใจด้วยนะ คนที่ตื่นไม่ทัน เพราะว่าหมอกงามๆแบบนี้นะเขามาแค่แป๊บเดียวนะครับ ดวงใครดวงมัน เผอิญว่าแบบ เราแบบตื่นมาแต่เช้ากว่าเพื่อนก็ได้วิวก็ประมาณนี้ วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของทริปคาราวานสไตล์อีซูซุสุพรรณนะครับ กับบริษัท อีซูซุตรีเพชร อีซูซุลีสซิ่งนะครับ แล้วก็อีซูซุลาวบริการนะครับ เราร่วมทริปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยปลายทางเนี่ยจุดสุดท้ายของวันนี้ก็คือนี่แหละอยู่ที่ ถ้ำลอดเซบั้งไฟนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นถ้ำลอดที่ ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย อันดับ 4 ของโลกนะครับ ระยะทางในถ้ำเนี่ย ที่เราบินเข้าไปเนี่ยนะครับ 12 กิโลทะลุชายแดนเวียดนาม แต่ว่า ประชาชนคนทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยไม่เคยมีใครแบบทะลุไปได้นะ แต่มีนักสำรวจชาวญี่ปุ่น ที่เคยแบบ เข้าไปสำรวจและข้ามไปจนถึงฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหแบบผนังถ้ำเนี่ย มันสวยงามนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ช่วงที่เราไป <laughs> น้ำป่ามาครับ เราเข้าในถ้ำไม่ได้ น้ำแบบท่วมขึ้นมาแบบโอ้แบบเห็นแล้วแบบ <sighs> แต่ก็ถือว่าเห็นแค่นี้ความอลังการ ก็สุดยอดแล้ว ถ้าช่วงต้นๆในคลิปนะครับ จะเห็นว่ามีคุณเห็นไหม หาดรูปหัวใจ คือถ้าเราไม่ได้บินโดรนขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่เห็นความงามเลย มันเกิดจากรูปหัวใจจริงๆนะ คือตอนแรกที่ผมเห็นผมคิดว่าเฮ้ย เขาคงทำมันไว้แหละ เป็นหาดเป็นดอนแบบเนี้ย คือเราดูจากมุมสูง แต่พอ ช่วงจังหวะที่เราเดินเข้าไปนะ เฮ้ย มันไม่ใช่ มันเกิดจากการที่น้ำมันไหลมา พอน้ำไหลมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอ้ตะกอนทรายอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มารวมตัวกันอยู่ณจุดนั้น แล้วเผอิญว่ามันดัน เป็นรูปหัวใจ ใช่ไหมผมก็เลยเรียกว่า หาดแห่งความรักหาดสวรรค์ของเรา
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เซบั้งไฟนะ ดู ตื่นเช้ามา หมอกแต่เช้าเลย ดูนะ ตี 5:30ว้าว ดู ดูทีมงานแต่คนนี้ก็เริ่มตื่นกันมาแล้วครับ หลังจากที่หลับไหลแล้วก็เพลีย มา ที่ตรงนี้เป็นที่ของเอกชนนะครับ ที่สัมปทานกับรัฐ ก็เป็นจุดแบบแคมปิ้งนะครับ กางเต็นท์นอนนี่ ดูบรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกัน กลับประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าตอนเช้าเราจะไปมอบ อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆที่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ ไปอีกไม่ไกลนะครับเดี๋ยวติดตามดูว่า เราจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงเช้าแล้วก็ตอนกลับเนี่ย วางแผนกันใหม่แล้วว่าน่าจะไม่ได้กลับทางเดิมเพราะว่าทางเดินดูจากเมื่อวานที่ฝนตกแล้วเนี่ย วันนี้ถ้าจะเละตุ้มเป๊ะหนักกว่าเดิมในการเอารถลงเรือแล้วก็ ขึ้นที่ท่านะครับ อาจจะหนักกว่าเดิมก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนแผนกลับเส้นใหม่ที่เป็น เส้นทาง ทางเมืองน่าจะทางเมืองมหาชัย แต่ถนนก็เละเหมือนกัน เดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ซ้ายด้านขวาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นมุมที่ไม่มีต้นไม้บังเนี่ยโอ้โหมันจะสวยมากเลยครับ เนี่ย ฝั่งขวานี่ก็สวย ฝั่งซ้ายนี่ก็สวยแต่ว่ามันติดต้นไม้อะ ก็มีจุดนี้แหละที่โล่งที่สุดดูจุดนี้แล้วกันนะ นี่ครับสำหรับใครที่ ไม่มีเต็นท์มาทางที่เนี้ย ที่ว่าก็มีนะครับเป็นศาลาเลยนะ ให้เรากางเต็นท์เห็นปะ นี่ หรือว่าถ้าเราเอามาเองแล้วอยากจะกางในศาลาก็ น่าจะได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ ไม่มีหรอกเพราะว่า <laughs> เขาจะมีให้สำหรับคนที่แบบ เป็นเต็นท์ของทางเนี่ย ทางจุดที่เรามาพักเนี่ย ถ้าเดียวมันไม่พอครับเขาก็จะ มาเพิ่มเต็นท์ข้างนอกให้ตัวนี้คือเขาเพิ่มให้นะครับเพราะว่าในศาลามันมี ไม่เท่าไหร่ ถ้านอกเหนือจากศาลาแล้วก็คือ ต้นไม้โอ้ คนได้นอนศาลาก็สบายหน่อย เราพาไปดูตรงนี้สิ ว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เป็นแม่น้ำนะครับด้านหลัง นี่โอ้โหน้ำแดงแป๊ดเลย น้ำแบบนี้คือน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเห็นเป็นสีแดงๆเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า มันเป็น น้ำป่าที่มันไหลหลากมาแล้วมันค่อนข้างที่จะอันตราย นี่แดงเลยไหม โอ้โหแบบ น้ำมาแรงมากครับดูต้นไม้ดิ หมอก ก็เริ่มฟุ้งแล้ว นะครับ ทำอะไรอ่ะ
เอาไป
ใส่ผัดเผ็ด
ทำเมี่ยงทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับเรา จะพา
ยินเหรอฮะเขาเรียกใบอะไร
ไป ชมถ้ำลอดเซบั้งไฟครับซึ่งเป็นถ้ำที่สามารถทะลุออก
ใบชมพู
ไปถึงประเทศเวียดนามได้ แต่ตอนนี้ก็คือ อย่างเราเนี่ยก็คือยังไม่สามารถไปได้นะอาจจะไปถึงได้ครึ่งนึงแต่ว่านักสำรวจ ชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาสามารถ นั่งเรือหรือว่าเดินทางด้วยที่ไหนก็แล้วแต่ทะลุออกไปฝั่งเวียดนามและได้มีการ record ไปแล้วเดี๋ยวระยะทางเท่าไหร่แล้วเราไปดูกันที่หน้าถ้ำนะครับแล้วจะไปดูความสวยงาม ของถ้ำว่ามันสวยงามขนาดไหน
ครับผม
งามบ่
งามงาม
งามงามอีหลีว่ะ
งามแท้แต่ว่า
โอ้ย
ฤดูนี้ก็อดเอาน้อยนึงเพราะว่า
<laughs> ขี้ตัวกันขี้ตัวกัน
น้ำมันไหล
หยัง
กดว่าไงเนี่ยไม้อะไร
นี่
ไม้สตรี
ไม้สตี้
ไม้สตี
นะครับ โอ้ คือน้ำลักษณะแบบนี้นะครับเหลืองมาเลยผมคิดว่าท
น้ำไหมครับโอ้โห
ำใจไปเลยครับโอ้ดูเหลืองมาเชียว
ปกติถ้าหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยน้ำจะเป็นสีฟ้า
โอ้โหตายแล้วทีนี้ เนี่ย บอกแล้วไปว่าตอนนี้เราโดนหลอกให้เดินมาแล้วครับ
ดูทากด้วยนะดูทากด้วย
แต่ว่าทางเดินนะโอเคนะครับ
ดูกระดึบดูกระดึบ
ทากนะดูดเลือดครับแต่สตรีนะดูดซับ
ครับผม น่าจริงเหรอ
ให้ดู ทางเดินไปครับว่าเป็นยังไงบ้างให้ดูเป็น ระยะระยะ ไม่เป็นช่วงๆนะ ช่วงๆต้องมีหลินหุ้ย นี่ครับ ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นคลองน้ำ แม่น้ำ อันนี้น่าจะเรียกแม่น้ำเซบั้งไฟเนาะ
แม่นละ
แมนบอ ไม่เนี่ยไอห้วยนี่
น้ำนั่นแหละน้ำเซ
อ่านว่าป่าสงวนครับ เนี่ยป่าสงวน
นี่
แต่ถ้าของสงวนอยู่ไหนไม่รู้
ไม้อะไรเนี่ย ป่าสงวนไม้
ไม้
ไม้กู้
ฮะ
ไม้กู้
ไม้
หมากกู้ อ่านบ่เมิดเจ้านี่ ต้องให้
นี่ครับรูปหัวใจอยู่นี่
นี่ครับ
ตัวให้
โอ้เนี่ย
นี่ที่เห็นหัวใจฮะอยู่ตรงนี้
นี่ครับ หาดเป็นรูปหัวใจเลยสุดยอด
อย่าถามนะว่านั่นอะไร
เพราะว่า
นั่นคือหาดสวัสดหาดสวรรค์
นึกว่าอย่าถามเพราะไอ้บุคคลเป็นคนบ่มีหัวใจ เฮ้ยมีคืนครับทีนี้เอา
ลงไป
มีหน้านะสองคนนั้นกลับ
ฮะ
ลงไป
ขึ้นนั่นแหละขึ้นแหละถูกแล้ว แต่ถ้าลงตรงนี้มันจะลื่น มันจะลื่นมันจะลื่นอย่าเสี่ยง ไป
ขึ้นไปครับ
ขึ้นบันไดตรงนี้
ไปครับ ดูครับ
ขึ้นบันไดอ้อม
ทีมงานของเราครับ
พี่
เดินไปทางนี้ไง
พี่
ครับ
อันนี้เขา
เพิ่งทำใหม่
ทำใหม่นะ
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนนี่ตรงเลยนะ
นี่ครับ โอ้ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
มันบ่ได้ลงที่
ได้ยินเสียงจากถ้ำแล้วนะครับ
คือมันจะได้ลงที่ตม
มัน ฝุ่นเข้าเลยเหงื่อเขาออกมันกระแดง
อาการมันเป็นยังไงครับ
อะไร
อาการมันเป็นยังไง
อาการมันเริ่มชักเหนื่อยๆ กู
นี่มาแล้วครับมัจจุราชเงียบครับ
ไปแล้วกู
เอาเอ๋ไหม เอาไปให้สาวๆนี่ครับมาแล้วมัจจุราชเงียบโอ้โห อ่ะ ให้พี่พีทไป โอ้ เฮ้ย เสียงมาโอเคแล้ว ไกลเข้ามาแล้วจ้า โอ้โห คนฟังเสียงเสียง บุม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 แต่ก็ยังไม่ถึงนะ เดินมาก็ระวังท่ากันด้วยนะจ๊ะ ว่ามันจะเกาะใครไปบ้าง ยังไม่ถึงอีกนะเนี่ยโอ้มีจุดที่พักด้วย ตายแล้ว เรานึกว่าถึงแล้ว ไม่ถึงครับทุกคน โอ้คนดู ว้าว ว้าว อันดับ 3 ของโลกนะครับ อาสี่อาสี่อาสี่ก็สี่ ว้าว ใหญ่สุดในเอเชียว่างั้น